เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Mister Shaman หมอผีป่วนชวนมาไขคดีรักโดยคุณผู้เขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ สามสิบ นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามผู้เขียนได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน อัลฟา เบต้า โอเมก้า หนึ่งวันผ่านไป ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้ผมไม่ได้นอนอยู่ที่เตียงของเจไดแล้ว แต่ผมกำลังนอนอยู่บนเตียงของสารวัตรโดยมีสารวัตรนอนกอดผมอยู่ ที่ ผมหันไปเรียกสารวัตรด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง ทำไมถึงได้คอแห้งแบบนี้เนี่ย เจ็บคอไปหมดเลย และไม่ใช่แค่คอนะที่เจ็บ ช่วงล่างของผมก็เจ็บจี๊ดจนน้ำตาซึมเลยครับ อืม ตื่นแล้วเหรอ สารวัตรงัวเงียตื่นขึ้นมา พร้อมกับหอมแก้มของผม หิวหรือเปล่า นายหลับไปตั้งหนึ่งวันหนึ่งคืนนะ ฮะ นี่ผมหลับไปตายขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็ไม่น่าแปลก ผมคิดว่าผมจะตายคาอกทั้งสองคนไปแล้วด้วยซ้ำนะเนี่ย แถมเรายังทำกันตลอดหนึ่งอาทิตย์เลยนี่ ถึงผมจะได้กินข้าวทุกวันที่ทำ แต่ผมก็ไม่เคยกินอิ่มเลยสักครั้ง กินได้หน่อยเดียวร่างกายก็ทรมานด้วยความต้องการเหมือนโดนยาปลุกอย่างแรงยังไงอย่างนั้นเลยครับ แล้วเราก็เลยต้องทำไปพักไปเป็นช่วงๆ ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมากๆเลย ผมหิวแล้ว ตอนนี้ท้องของผมมันหิวจนไส้จะขาดแล้ว แต่ผมลุกไม่ไหว มาเดี๋ยวฉันช่วย พูดจบสารวัตรก็อุ้มผมขึ้นทันที ขนาดสารวัตรทำกับผมไปขนาดนั้น ร่างกายของเขายังปึงปังอยู่เลย ผมได้ดีโคตรโทรม ตามตัวก็มีแต่รอยกัดเต็มไปหมด แต่ที่หนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นที่คอนี่แหละ เล่นกัดซะเต็มแรงจนเป็นรอยฟัดชัดเจนทั้งสองคนเลย แล้วเจไดล่ะ ผมหันมองรอบบ้านก็ไม่เจอเจไดเลย เจอก็แต่แม่ตานีที่นอนอืดจมกองเลือดอยู่ที่หน้าต่างห้องของเจได อย่าบอกนะว่าแม่ตานีแอบดูพวกเรามีอะไรกันตลอดทั้งอาทิตย์จนเลือดกำเดาไหลหมดตัวตาย และนอกจากจะมีแม่ตานีนอนจมกองเลือดแล้ว เพลิงกับต้นน้ำก็ออกมาจากหม้อก่อนเพลิงจะเสยยิ้มออกมา ต้นน้ำก็ทำสีหน้าท่าทางอย่างกับว่า คล้ายคนให้กำลังใจผม แถมผีสาวที่ผูกคอตายที่ยังคงกลับมาผูกคอเหมือนเดิมก็ยังยกนิ้วให้ผม ถึงจะยังเป็นนิ้วกลางก็เหอะ แต่สายตาที่ผีสาวตัวนั้นมองมามันเหมือนคนกำลังสมน้ำหน้าอยู่เลย นี่อย่าบอกนะว่าทุกคนรู้เรื่องที่เรามีอะไรกันทั้งหมด ให้ตายสิ แล้วหลังจากนี้ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย โดนผีแอบมองตอนร่วมรักแบบเนี้ย สงสัยผมคงต้องเขียนยันติดไว้ที่ห้องกันผีแอบดูซะแล้วสิ เจไดมันไปที่แลบเนอะเดี๋ยวก็กลับมา งั้นเหรอ งั้นเหรอ เจไดไปทำงานสินะ สารวัตรอุ้มผมลงมาข้างล่าง ก็จะวางผมให้นั่งบนตักและป้อนข้าวผม ผมเลยอ้าปากกินข้าวที่สารวัตรป้อนให้ จริงสิ แล้วทำไมวันนี้สารวัตรถึงอยู่บ้านได้ แล้วทีล่ะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอ ปกติผมเห็นสารวัตรทำงานทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์นี่ แต่วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์สักหน่อย วันนี้ฉันลาพักร้อนไหมนะ จริงๆก็ลาตั้งแต่ที่เราเดินทางไปบ้านของเจไดจนถึงตอนที่นายฮีทเลย แต่ฉันขอลาต่อจนกว่าจะแน่ใจว่านายหายเป็นปกติแล้ว งั้นสารวัตรก็ลางานเกือบเดือน แถมยังต้องมาดูแลผมอีก ทำไมสารวัตรเป็นคนดีอย่างนี้นะ ขอบคุณนะครับที่ดูแลผม ผมยิ้มออกมาจนตาหยี แค่คำขอบคุณอย่างเดียวคงไม่พอหรอกมั้ง ฉันโดนนายรีดน้ำจนแทบหมดตัวเลยนะ สารวัตรพูดพร้อมกับขำออกมา ทำเอาผมเขินเลยครับเมื่อนึกถึงเหตุการณ์พวกนั้น งั้นทีอยากได้อะไรตอบแทนล่ะ ผมก็ไม่มีเงิน หรือมีอะไรมาเป็นสิ่งตอบแทนซะด้วยสิ งั้นเรียกฉันว่าที่รักสิ หา จะให้ผมเรียกว่าที่รักเหรอครับ แค่นี้เองเหรอ สิ่งที่สารวัตรอยากได้เป็นการตอบแทน ใช่ ก็เราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ ถึงเราจะยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างเป็นทางการก็เหอะ แต่เรียกนาย เรียกคุณ มันก็ห่างเหินเกินไป งั้นเรียกว่าที่รักแล้วกัน อืม มันก็จริงฮะ แต่ผมไม่เคยเรียกใครว่าที่รักมาก่อนเนี่ยสิ พอเรียกแล้วรู้สึกแปลกๆฮะแต่ ที่รัก ผมพูดออกมาด้วยเสียงที่เบามาก จนไม่รู้ว่าสารวัตรได้ยินหรือเปล่า แต่จากใบหน้าที่คลี่ยิ้มออกมาอย่างดีใจนั่น ผมพูดได้เลยว่าสารวัตรได้ยินแน่นอน เมื่อกี้พูดว่าไงนะ ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย โกหก สารวัตรได้ยินชัดๆ แต่สารวัตรต้องการแกล้งผมใช่ไหม ที่รัก ที่รัก พอใจหรือยัง อยู่ๆสารวัตรก็ดึงผมไปจูบเฉยเลย ถึงจะไปจูบที่นุ่มนวลจนทำให้ผมเคลิ้มก็เหอะ แต่ปากผมก็ยังไม่หายเจอจากการโดนจูบมาทั้งอาทิตย์เลยนะ พอใจมากเลยครับ สารวัตรพูดพร้อมยิ้มออกมา ไม่ต้องมายิ้มแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมหลงเสน่ห์ไปมากกว่านี้ สารวัตรแกล้งผมจนพอใจเขาก็ป้อนข้าวให้ผมต่อ ก่อนผมจะได้ยินเสียงรถของเจไดเข้ามาจอดที่บ้าน ก่อนเจไดกับเจอาจะเดินเข้ามา สมรวยตื่นแล้วเหรอ นึกว่าจะหลับนานกว่านี้ซะอีก เจอาพูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าเขารู้เรื่องพวกนั้นด้วย แล้วเหมือนเขาจะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันย้ายบ้านมาอยู่บ้านข้างๆนี้เอง ฉันก็เลยได้ยินทั้งหมดนะ ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหม งั้นถ้าเจอาที่อยู่ข้างบ้านได้ยินแล้วบ้านอื่นเล่า <laughs> ดูทำหน้าเขาสิ ฉันล้อเล่นต่างหากล่ะ ฉันรู้มาจากแม่ตานีนั่นล่ะ แม่ตานีงั้นเหรอ ผมหันไปมองแม่ตานีอย่างคาดโทษ ก่อนแม่ตานีจะทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ แล้วหายเข้าไปในต้นกล้วย ว่าแต่นายย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วจริงเหรอ แล้วบ้านบนเขาล่ะ ผมจำได้ว่า เจ อาร์ เขากลับไปเก็บข้าวของเพื่อจะมาอยู่ที่นี่ แต่ไม่คิดว่าจะมาอยู่บ้านข้างๆนี่เอง บ้านเนี่ยนะฉันขายไปแล้ว ตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สองวันแล้ว อ๋อ เจ อาร์ ถึงมาอยู่ตอนที่ผมหลับไปนี่เอง แล้วร่างกายเป็นไงบ้างเนี่ย ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า เจไดเดินเข้ามาขยี้หัวผมพร้อมกับเอาของอะไรไม่รู้มากมายมาวางไว้ ร่างกายไม่มีอาการอะไรแล้ว มีแต่ปวดไปทั้งตัวแล้วก็เจ็บก้นด้วย เจ็บจนไม่อยากโดนแพ็คคู่อีกแล้ว ช่วงหลังของผมถึงกับฉีกขาดเลยนะ มันเจ็บมากๆเลย ถึงหลังจากนั้นจะมีแต่ความฟินและรู้สึกดีก็เหอะ งั้นกินข้าวเสร็จแล้วกินยาด้วยนะ ผมได้แต่พยักหน้ารับ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายผมงั้นเหรอ ผมว่าเรื่องนี้เจไดต้องรู้แน่ๆ ฉันกำลังจะบอกเรื่องการทดลองอยู่เลยว่านายกินข้าวให้เสร็จแล้วค่อยคุยกันนะ ผมพยักหน้ารับก่อนจะกินข้าวที่สารวัตรป้อนให้จนหมด ก่อนพวกเราจะย้ายมานั่งที่โซฟาโดยสารวัตรจับผมนั่งบนตักของเขาเพื่อให้ผมไม่เจ็บเวลานั่งอะ วันนี้ฉันไปที่แลบมา ซึ่งตอนที่สำรวยฮีทฉันได้ติดตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ทั้งหมด หา นี่เจไดแอบถ่ายไว้ด้วยเหรอ เขาแอบถ่ายไว้ตอนไหนทำไมผมไม่รู้เลย ซึ่งจากที่พวกเราเก็บข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งการตรวจร่างกายของทุกคน มันทำให้เรารู้ว่าตัวยาไม่ได้ทำให้สำรวยมีมดลูกขึ้นมาอย่างเดียว แต่มันเข้าไปเปลี่ยนพันธุกรรมด้วย ซึ่งฉันจะขอแบ่งง่ายๆเป็นสามประเภทแล้วกัน คืออัลฟา เบต้า และโอเมก้า ประเภทแรกคืออัลฟา อัลฟาจะเป็นพวกที่มีการสืบพันธุ์ที่สูงมากทั้งน้ำเชื้อที่เยอะขึ้น ความแข็งแรงของตัวเชื้อก็แข็งแรงกว่าคนทั่วไป รวมทั้งความสามารถและสมรรถภาพทางร่างกายก็ดีกว่าคนปกติทั่วไป ซึ่งพวกอัลฟาจะสามารถได้กลิ่นฟีโรโมนที่โอเมก้าปล่อยออกมา และถูกกระตุ้นได้ง่าย และอาจจะมีอาการติดเป้งหรือที่เรียกว่าน็อตขึ้นได้ ประเภทที่สองคือเบต้า เบต้าคือกลุ่มคนทั่วไปที่จะไม่มีผลกระทบใดๆจากอัลฟาหรือโอเมก้าเลย และประเภทสุดท้ายคือโอเมก้า โอเมก้าคือกลุ่มคนที่สามารถตั้งครรภ์ได้ทั้งชายและหญิง และในทุกเดือนโอเมก้าจะมีอาการฮีทขึ้นมา ซึ่งก็คือการปล่อยฟีโรโมนออกมาเพื่อดึงดูดอัลฟาให้เข้ามามีอะไรด้วย เพื่อทำให้ตัวเองตั้งครรภ์ แล้วเมื่อโอเมก้าถูกอัลฟากัดที่ต้นคอจะเป็นการจับคู่กัน ทำให้ฟีโรโมนของโอเมก้าคนนั้นไม่มีผลกับอัลฟาคนอื่น แต่จะมีผลกับคู่ของตัวเองเท่านั้น ที่เจไดพูดทั้งหมดหมายความว่าผมคือโอเมก้าและสารวัตรกับเจไดเป็นอัลฟาสินะ แล้วนายจะแน่ใจได้ยังไงว่าเบต้าอะไรนั่นไม่ได้รับผลกระทบจากฟีโรโมนของโอเมก้า นั่นนะสิ ผมเองก็สงสัยเหมือนสารวัตร ในวันที่สำรวยฮีทครั้งแรก นายจำชายคนนั้นที่สลบอยู่หน้าบ้านได้หรือเปล่า ชายที่สลบอยู่งั้นเหรอ หรือว่าเจไดจะหมายถึงชายที่เข้ามาหมายจะปล้ำผมและโดนผมเอาหัวโขกจนสลบคนนั้น จำได้สิแล้วมันทำไม สารวัตรถามอย่างสงสัย ฉันได้เปิดกล้องวงจรปิดวันนั้นดู ปรากฏว่ามีชาวบ้านหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งมีบางคนที่มีอาการแบบเราแต่บางคนก็ไม่มี พวกเราเลยได้เชิญพวกเขาไปตรวจสอบและแบ่งออกมาได้สามประเภทอย่างที่บอก แต่โชคดีที่พวกเขาไม่ได้รับยากระตุ้นแบบพวกเรา พวกเขาเลยไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะ อืม งั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมได้จับคู่กับทั้งสองคนแล้ว ฟีโรโมนของผมก็จะไม่สามารถดึงดูดคนอื่นได้นอกจากพวกคุณสินะ ผมได้แต่เอามือลูบตรงรอยฟันที่ทั้งสองคนทำไว้ ใช่ และในช่วงฮีทของโอเมก้าคือช่วงที่ร่างกายพร้อมต่อการตั้งครรภ์ เมื่อโอเมก้าถูกปล่อยในในช่วงนั้น มันจะมีโอกาสสูงมากที่จะตั้งครรภ์ งั้นตอนนี้ผมก็อาจจะท้องแล้วสินะ ในพุงของผมตอนนี้จะมีเด็กน้อยอยู่หรือยังนะ ผมได้แต่เอามือลูบท้องเบาๆงั้นการทดลองของนายก็สำเร็จแล้วล่ะสิ นั่นนะสิ ก็ตอนนี้ผมมีมดลูกแล้ว และก็อาจจะท้องแล้วก็ได้ แต่ใจได้กลับได้แต่ส่ายหน้า จะว่าสำเร็จก็สำเร็จ จะว่าล้มเหลวก็ล้มเหลว มันหมายความว่าไงวะ ที่ฉันพูดน่ะหมายถึงตัวยามันสร้างมดลูกได้จริงๆ แต่มันไม่สามารถนำมาใช้ได้จริง อ้าว ทำไมล่ะ หรือต้องรอให้ผมท้องแล้วคลอดออกมาก่อนเหรอ ผมได้แต่ถามอย่างสงสัย ไม่ใช่หรอก ลองคิดดูสิ ถ้าตัวยานี้สำเร็จ รัฐบาลจะลดตัวยาเก่าที่ไม่มีประสิทธิภาพทิ้ง แล้วใช้ยาตัวใหม่แทน เมื่อทุกคนได้รับยาตัวนี้เข้าไปแล้ว กลายเป็นอัลฟาหรือโอเมก้าขึ้นมา แล้วถ้าเกิดมีโอเมก้าบางคนเกิดฮีขึ้นมากลางถนนหรือในที่ที่มีคนพลุกพล่านล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นโอเมก้าคนนั้นก็มีโอกาสโดนรุมข่มขืนจนท้องได้ ก็อย่างที่นายคิด เพราะแบบนั้นมันอันตรายเกินไป ฉันเลย ยุบโปรเจกต์นั้นทิ้งเพราะมันล้มเหลวนะ งั้นเหรอ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะทำยาระงับฮีทไว้ให้ เมื่อถึงช่วงนั้นของเดือน นายก็กินยาระงับเข้าไปก็โอเคแล้ว หรือไม่พวกเราแค่ร่วมรักกันมันก็จะทำให้ฮีทสงบลงได้ ผมพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แล้วถ้าสำรวยมีลูก ลูกจะได้รับพันธุกรรมพวกนี้ไปด้วยหรือเปล่า สารวัตรถามอย่างสงสัยก่อนจะได้จะพยักหน้ารับ ถ้ามีลูกก็ขอให้ลูกเกิดมาเป็นอัลฟาไม่ก็เบต้าเถอะ เจไดพูดพร้อมกับถอนหายใจ แบบนี้แสดงว่าลูกได้รับพันธุกรรมนี้ไปด้วยสินะ ผมเองก็ไม่อยากให้ลูกเกิดมาเป็นโอเมก้าแบบผมเหมือนกัน เพราะอาการฮีทที่ผมเจอมันทรมานมากจริงๆ ตอนที่มีอาการผมแทบจะคุมตัวเองไม่ได้ ในตอนนั้นผมไม่สนด้วยซ้ำว่าจะเป็นใคร ผมแค่ต้องการให้เขามีอะไรกับผมเท่านั้น ถึงจะอดทนอดกลั้นแล้วช่วยตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น นอกจากจะมีเรื่องอย่างว่ากับคนสักคนเท่านั้น ซึ่งผมไม่อยากให้ลูกต้องเจอเรื่องแบบนั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถึงโปรเจกต์จะล้มเหลวแต่ฉันก็ยังคงรับผิดชอบเหมือนเดิม เพราะฉันรักนาย เจไดพูดพร้อมกับกุมมือผมเอาไว้ทำให้ผมรู้ว่าเขาจริงจังกับผม เดี๋ยวสิ ฉันก็รักสมรวยเหมือนกันนะ สารวัตรเองก็กุมมือผมอีกข้างเอาไว้จนผมยิ้มออกมา เพราะผมก็ผ่านความเป็นความตายกับทั้งสองคนมาไม่น้อย และผมเองก็มีความสุขที่ได้อยู่กับทั้งสองคน ถึงทั้งสองคนจะชอบทะเลาะกันก็ตาม แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะขอมอบชีวิตของผมให้ทั้งสองคน และผมก็จะขอรักและดูแลทั้งสองคนให้ดี เหมือนที่พวกเขารักและดูแลผมมาตลอด งั้นชีวิตหลังจากเนี้ย ผมขอฝากไว้กับทั้งสองคนด้วยนะ ถึงผมจะไม่ได้เอ่ยคำว่ารักออกมาแต่ทั้งสองคนก็คงรับรู้ได้ ทั้งสองคนเลยดึงผมไปกอดและยิ้มออกมาอย่างดีใจ บอกรักกันไม่สนใจฉันที่นั่งหัวโดอยู่ตรงนี้เลยนะ เจ อาร์ พูดพร้อมกับทำหน้าหงิกทำเอาทุกคนถึงกับขำออกมา หลังจากนั้น เจ อาร์ ก็ขอกลับไปยังบ้านของเขาที่อยู่ข้างๆเพื่อจัดเก็บข้าวของที่ยังจัดการไม่เสร็จ ส่วนผมกับเจไดและก็สารวัตรก็พากันมานอนดูหนังที่อยู่ที่ห้องรับแขกไป กินขนมไป พอตกเย็นเราก็มานั่งกินหมูกระทะกันโดยมี เจ อาร์ และเหล่าผีๆของผมออกมานั่งกินด้วย และจะกินอิ่มหนำสำราญเราก็แยกย้ายกันกลับไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน ส่วนผมในตอนนี้ก็กลายเป็นคุณชายสมรวยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะมีเจไดกับสารวัตรคอยอาบน้ำแต่งตัวคอยดูแลผมจนผมคิดว่าตัวเองเป็นง่อยไปแล้วนะเนี่ย ผมทำเองได้นะ ผมได้แต่ยืนให้สารวัตรจับแต่งตัวให้หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนี่ตกลงผมเป็นเมียหรือเป็นลูกกันแน่เนี่ยดูแลเก่งจริงๆพ่อคุณ อยู่เฉยๆให้พวกเราดูแลก็พอ ผมได้แต่ยู่ปากยังไม่พอใจก็จะให้พวกเขาดูแลผมฝ่ายเดียวได้ยังไงกัน ผมเองก็อยากดูแลทั้งสองคนเหมือนกันนะ ถึงตอนนี้จะยังดูแลไม่เต็มที เพราะยังเจ็บช่วงหลังอยู่ก็เหอะ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สามสิบนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปล สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด